สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขสรุปชุด 9 ตัวพารวยบนล่างนะคะ บนล่าง เอาเลขสรุปบนล่างนะคะ ชุด 9 ชุดพารวยนะคะ 9 ชุดพารวย เอาบนล่างนะคะ มานำเสนอนะคะ แดงองครักษ์ก็มีชุด 9 ตัวนะคะ เด่น 1 กับ 8 นะคะ แต่ว่าแอดชอบ 8 เนาะ งวดนี้เนาะ บนนะคะ งวดวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 นะคะ บน นี้บน แล้วก็เขาเด่น 1 กับ 8 นะคะ เด่น 1 กับ 8 ท่านจะเชื่อเจ๊แดงองครักษ์หรือไม่ หรือท่านจะไปเชื่อติ๊กฮีโร่นะคะ บนของเขาเด่น 3 กับ 4 นะคะ ของติ๊กฮีโร่นี้ก็มีนี่ 03 13 04 14 แล้วก็ตัวรอง ตัวรองก็เป็นแบบนี้นะคะ ของเจ๊แดงองครักษ์นี้เด่น 1 กับ 8 ติ๊กฮีโร่บนเด่น 3 กับ 4 เนาะ แล้วทีนี้ท่านจะเอาตัวไหนไปพิจารณาสำหรับเลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์บน ส่วนมากเขาจะเด่น 8 นะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์บน แต่ว่าติ๊กฮีโร่เขาเด่น 3 นะคะ เด่น 3 สำหรับเลขบนของเขานะคะ เด่น 3 แต่ว่าติ๊กฮีโร่นั้นบนของเขาก็ยังมี 83 นะคะ ถ้าเราจะเอามาเทียบกันนะคะ เขาก็จะมี 83 เนาะ มี 83 มี 73 ถ้าเราชอบ 3 นะคะ นี่ 83 73 แต่ว่าอันนี้เขาเด่น 2 กับ 8 83 นะคะ อันนี้เป็น แต่เป็นหนังสือมาจากปากแดงศักดิ์สิทธิ์ หน้าแดงองครักษ์นะคะ นี่บน เด่น 1 กับ 8 ติ๊กฮีโร่เด่น 3 กับ เด่น 3 กับ 4 นะคะ ท่านชอบเด่นชุดไหน ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เด่นชุดไหน ท่านลองเอาไปพิจารณาดู แล้วทีนี้มาดูล่างนะคะ ล่างของ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนมากของเขาจะเด่น3กับ8นะคะ นี่ค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ ล่างเด่น0บนเด่น3ก็ตรงกันกับติ๊กฮีโร่ก็คือเลข03นะคะ หน้านี้นะคะ มาดูติ๊กฮีโร่นะคะ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ03แล้วทีนี้เรามาดู ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ล่าง นะคะล่างเขาเด่น0นะคะ ล่างเขาเด่น0มี0อะไรบ้าง สำหรับล่างปากแดงศักดิ์สิทธิ์เนาะ นี่ค่ะ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ทีนี้เรามาดูเด่นล่างของติ๊กฮีโร่นะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์บนเขาเด่น1กับ8เนาะ ล่างเขาเด่น3กับ0เรามาดูเลข ล่างเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชุด9ตัวพารวย ชุด9ตัวพารวยจะมาเหมือนกับ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์หรือไม่เนาะ ก็ลองให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดู ไอชุดของ ชุด9ตัวพารวยนี้มันเป็นลิขสิทธิ์เป็นภาพลิขสิทธิ์เนาะแอดก็เลยเอาแต่ ตัวเลขนะคะตัวเลขมาให้ท่านพิจารณา ชุด9ตัวพารวยเนาะ อันนี้ล่างของปากแดงศักดิ์สิทธิ์เข้ามา3กับ0เนาะ เข้ามา3กับ0ส่วนล่างของ ติ๊กฮีโร่ชุด9ตัวพารวย นะคะนี่ ล่างของติ๊กฮีโร่นะคะ ล่างของเขาติ๊กฮีโร่นี้เขาจะเด่น5นะคะนี่ เด่น5 ส่วนบนนั้น703นะคะ703อันนี้ชุด9ตัวนะคะชุด9ตัว เด่น5รอง6ส่วน9ตัวของแดงองคลักษ์บน เด่น1กับ8นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ว่า ชุด9ตัวล่าง กับ9ตัวบนนั้นจะเข้าหรือไม่เนาะ จะเข้าหรือไม่ ก็ให้ท่านเอาไป ตัดสินเอาไปพิจารณา เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าท่านไม่ชอบหน้างวดนี้หน้านี้งวดนี้ งวดต่อไปก็จะเอามานำเสนอท่านอีกนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณา อันนี้ของแดงองคลักษ์นะคะ9ตัว นะคะ9ชุด แล้วก็ของ ติ๊กฮีโร่ก็เป็น9ชุดเหมือนกัน9ชุดล่างนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะเด่น5รอง6แต่ว่าแดงองคลักษ์บน เด่น1รอง8นะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แล้วอีก หน้าหนึ่งที่ควรเอาไปพิจารณาก็คือตรงนี้นะคะ ขุนศึกนะคะเข้ามา27อันนี้ก็เอามาแทรกให้ท่านผู้ชมพิจารณาถ้าท่านชอบ2นะคะ ชอบ2ชอบ7เพราะว่า10เซียนนี้2ตัวนี้เขาจะมา1ตัว อย่างงวดที่แล้วเข้ามา49ก็9เข้านะคะ อันนี้มา27 2กับ7ตัวไหนจะเข้า ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาเพราะว่ามาตรงกันกับ ขุนศึกนะคะขุนศึก ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ